สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ เดินมาถึงก็เจอเห็ดมันปูเลย ทิ้งช่วงไม่ได้เข้าป่ามาเป็นอาทิตย์ละ โอ้ยดูสิ แห้งเลย ฝนไม่ตกจ้ะ เห็ดก็เลยอาจจะแห้งๆหน่อย อืม ขาแข็งดีจัง มีอีกไหม วันนี้เข้าป่าป่าไม่ค่อยสงบค่ะ เพราะว่า ได้ยินแต่เสียงเครื่องบินรบทั้งวันเลยวันนี้ นี่ไง นี่ไง ท้องฟ้าไม่สงบค่ะวันนี้ มาได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเดินหาดูไปเรื่อยๆ อันนี้เดินมาแวะหาดูเห็ดผึ้งหวานจ้ะ แต่ว่าไม่เจอ มาเจอเห็ดมันปู ใส่ตะกร้าไป ใน german อากาศค่อนข้างจะดีนิดนึง อุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศาจ้ะ มาแหละเสียงเครื่องบิน วนเวียนอยู่ตรงนี้แหละ ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินหาไปเรื่อยๆจ้ะ ไปลุ้นกันว่าจะได้เห็ดอะไรบ้าง ได้ยินเสียงไหม โอ้ย อย่ามาทิ้งบอมตรงนี้นะ โอ้ย ได้ยินเสียงใช่ไหมทุกคน โอ้ย อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่จ้ะ อันนี้คือฝนมันไม่ตกเนาะ มันก็เลยแห้ง เป็นไงเสียงเครื่องบินรบค่อนข้างจะดังไหม มันบินวนเวียนอย่างเงี้ยแหละ เป็นชั่วโมงแล้ว นี่ไง เห็ดหนังไก่จ้ะ แต่สีมันซีดๆมาละ ดูสิ จากสีเหลืองๆไก่ออกเป็นสีขาวๆ อันนี้ก็เห็ดหนังไก่ ได้อยู่ไหม เอาไป นี่เป็นเห็ดมันปู ใช่ไหม อาจจะแห้งหน่อย โอ้ยเนาะเก็บเห็ดไปแข่งกับเสียง เครื่องบินรบไป เห็ดมันปูจ้ะ ตรงนี้เห็ดอะไร เห็ดหนังไก่ เห็นไกลๆอ่าเห็ดหนังไก่จริงด้วย แห้งเปาะเลย ดูสิ อ่าเลือกเฉพาะดอกที่ เอออันนี้โอเคอยู่ ขาอวบๆ แข็งๆ อ่าตรงข้างหน้าก็มี เอ๊ะตรงนี้เห็ดหนังไก่เยอะนะ อุ้ย อุ้ยหัวหลุดไปเลย วันนี้ทุกคนก็จะได้อยู่ในบรรยากาศซ้อมรบไปด้วยจ้ะ เอ้ย มาอีกแล้ว อุ้ย โอ้ย เป็นการเก็บเห็ดที่รู้สึกวิววิว เหมือนระเบิดจะลงหัว นี่เห็ดมันปูแห้งเลยจ้ะ เว้ย เนาะ โอ้ สองลำ สามลำ โว้ย อุ้ย เห็ดหนังไก่อีกแล้ว สงสัยวันนี้เราจะได้แต่เห็ดหนังไก่ เอาไหม ดูสิ ขาอวบมากเลย แต่มันจะแห้งๆหน่อย ข้างหน้าก็มีอีกนะ อุ้ยนี่ดอกเบ้อเร่อเลย ดอกใหญ่มาก ดูสิ แค่ตรงนี้โล่งๆ เดี๋ยว ถ้าเครื่องบินผ่านมาจะถ่ายให้ดู โน่นไงโน่นไง เดี๋ยว อ้าว ไปไหนล่ะ ได้ยินแต่เสียง เออ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเริ่มสงบแล้วจ้ะ ไม่น่าจะมาอีกแล้วมั้ง นี่จ้ะ เห็ดหนังไก่จ้ะ ไปต่อจ้ะ ตอนนี้โลกก็สงบสุขแล้ว เครื่องบินรบไปหมดแล้วจ้ะ แถวนี้เห็ดดำเยอะนะ แต่ว่าดอกยังเล็กอยู่ เดี๋ยวรอให้ฝนมันตก สักพักหนึ่ง เห็ดก็จะมา นี่ไง เจอเห็ดมันปูแล้ว อยู่ใต้มอสนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยังดีนะ ยังมีให้เก็บเนี่ย ป่าแห้งๆมาเป็นอาทิตย์ลองสองอาทิตย์ละ โอ้ย เห็นตรงไหนอีก นี่ไง นี่ไง เป็นกลุ่ม เป็นคนชอบกินเห็ดมันปูจ้ะ โอ้ย เห็นขายอยู่ในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แพงอยู่เหมือนกันนะ เอามากองไว้ก่อนแล้วค่อยตัดขาทีเดียว อุ้ย โอ้ ค่อยๆจ้ะ อุ้ย นี่ ตรงนี้ก็มี โอ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าสงบมากเลย ไม่มีเสียงรบกวนดีจัง โอ้ย อันนี้ค่อนข้างจะ ขาอันนี้มาละ ปล่อยไป โอ้โหย ลูกค้าอวบจัง อันนี้ด้วย เดินระวังหน่อย เดินเหยียบอีก อุ้ย อุ้ย สวย สวย อุ้ย เจอ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดหรือดอกไม้ สวยอะ ไม่อยากจับนะ แต่ก็จับไปแล้ว สวยมากเลย เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ เดี๋ยวถอดถุงมือดีกว่า เผื่อมันมีพิษเนาะ ดอกมันสวยแบบนี้ นี่ไง นี่ไง ชอบกินเห็ดมันปูไม่ใช่หรอก มันบำรุงสายตาด้วยค่ะ อ่านตำรามานะ <laughs> อ่ะ เมื่อกี้เห็นไง ดอกเล็กนิดเดียว มา ตัดขาก่อน เดี๋ยวจะเดินไปอีกข้างหน้า ขาดิ้นไปหน่อย ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่เป็นไรจ้ะ ดอกนี้ค่อนข้างจะ ดูเละๆนะ ปล่อยไว้ หน่อย นี่โอเค วันนี้ดีจังไม่มียุงเลย ไม่มียุงมารบกวนเลยจ้ะวันนี้ โอ้ย สิ หันมาเจอเห็ดปะการัง ไปดูกัน สวยดีจัง โอ้ อือหือ สวยงามมาก ตรงนี้ก็มีนะ แต่ดอกเล็ก นะ เราก็ยังตาดีเห็นเนาะ มันอุตส่าห์หลบอยู่ใต้มอสแล้วนะ ถึงจะแห้งมาหน่อยก็ไม่เป็นไร ข้างหน้าเราอีกหนึ่งดอก รู้สึกว่าดอกนี้จะสวยนะ คนขี่จักรยานผ่าน ตกใจหมด มา โอ้โห ถึงเธอดอกจะแห้งแต่ก็ กินได้จ้ะ เห็นตรงไหนนะ นี่ไง ดอกใหญ่ด้วย โอ้ย โอ้ยแห้งเลย ตรงนี้อีกสองดอก อืม นี่ไงนี่ไง หนึ่งดอก ดูสิ สวยมาก ยังดีนะวันนี้ยังได้เจอเห็ดมันปู ใส่ตะกร้าไว้ กำลังจะกลับอยู่แล้วนะ หันมาเจอเห็ดมันปู เก็บซะหน่อย ก่อนกลับ นี่อีกจ้ะ สี่โมงกว่าละเดี๋ยวจะกลับบ้านละ อันนี้เห็ด มันปูอันนี้เห็ดหนังไก่ มีรถมา วิ่งผ่าน ไปดีกว่า ม้ามาเห็นเราแล้วมันตกใจ ก็เลยก็เลยเดินหลบมัน ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยพาแวะดู เห็ดดำจ้า คิดว่าจะไม่เจอเห็ดดำซะแล้ว ถอดถุงมือไปแล้วด้วย เห็ดดำ ไม่ใช่เห็ดแต่ดำนะเห็ดดำ ขาเหลือง สองดอกกลับบ้าน <laughs> สวยดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเดินเลาะดูไปเรื่อยๆดีกว่า เจอเห็ดปะการังอีกแล้ว โอ้ยอันนี้ดอกสีขาวสวยเชียว เดี๋ยว ตะกร้าเราโอ้ เห็ดหล่น ทำตะกร้าคว่ำ
I never really know what's going on.
ไปจ้ะ จะห้าโมงเย็นละ อากาศก็เริ่มเย็นๆนิดนึง
Look at me sometimes like all you want to do is run.
กลับบ้านดีกว่า โอ้ยลม
Hear me out, hear me out.
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่จ้ะ
It's all the things you never show.